ปัจจุบันทุกคนมักเจอปัญหานี้กันอยู่ใช่ไหมคะ ค่าไฟแพงประหยัดแล้วก็ยังแพงอยู่ดี ซื้อโคมไฟ solarcell มาใช้ไม่ทันไรก็พังซะแล้ว แถมจะติดส่วนไหนของบ้านก็ไม่สวยไม่เหมาะ ใหญ่เทอะทะไม่เข้ากับบ้านเอาซะเลย บางทีตากแดดไว้นานก็แห้งกรอบยิ่งกว่าปลากรอบซะอีก แต่วันนี้เรามี solarship floodlight ที่จะช่วยแก้ปัญหาให้คุณ เพราะ solarship รุ่นนี้ดีไซน์ทันสมัย ให้แสงสว่างได้อย่างมีประสิทธิภาพ และกระจายแสงได้กว้างถึง 90 องศา วัสดุอลูมิเนียมทนทาน ขั้นสุดใช้งานได้ยาวนาน เหมาะสำหรับส่องสว่างยามราตรี สวัสดีค่ะ นก SL นะคะ วันนี้นกจะมาแนะนำและรีวิวโคมไฟ solarcell floodlight ของ SL Space ที่จะเป็นตัวช่วยให้คุณประหยัดไฟมากถึง 100% เอ๊ะ สงสัยกันใช่ไหมคะ ว่ามันต่างจาก floodlight ตามท้องตลาดทั่วไปยังไง มาค่ะเดี๋ยวนกจะมารีวิวให้ดูแบบละเอียดยิบข้อดีของโคมไฟรุ่นนี้กันค่ะนี่นะคะคือโคมไฟ solarship floodlight มีทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกัน เริ่มตั้งแต่รุ่น 50 วัตต์ 100 วัตต์ และ 200 วัตต์ค่ะ ทุกคนเคยเห็นโคมไฟ floodlight กันมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ ที่ทั้งใหญ่เทอะทะจะติดตรงไหนก็ไม่สวยไม่เหมาะเอาซะเลย แต่โคมไฟ solarship ตัวนี้นะคะ ดีไซน์ทันสมัย และก็รูปแบบบางกว่าปกติเมื่อเทียบกับ floodlight ทั่วไปตามท้องตลาด ทีนี้นะคะเราจะไปติดตรงไหนก็ไม่ดูขัดตาแล้วค่ะเรามาดูกันที่ตัวโคม floodlight กันนะคะ ตัวโคมเป็นวัสดุอลูมิเนียม แข็งแรงทนทาน ข้อดีของอลูมิเนียมคือไม่เป็นสนิม ทนทานต่อแดดและฝนสามารถติดตั้งกลางแจ้งได้สบายๆเลยค่ะ ในส่วนด้านหน้าตรงนี้นะคะ วัสดุจะเป็น PC Optical Lens ที่จะช่วยให้โคมไฟตัวนี้นะคะส่องสว่างได้มากขึ้น และสามารถส่องสว่างได้กว้างถึง 90 องศา ทีนี้นะคะเราจะมาดูในส่วนของตัวแผง solarcell กันบ้างดีกว่าค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นแผง monocrystalline ค่ะ ซึ่งเป็นชนิดแผง solarcell ที่ดีที่สุดค่ะ พอผลิตมาจากซิลิคอนเกรดดี สามารถผลิตไฟได้มากกว่าแผงชนิดอื่น และที่สำคัญมีอายุการใช้งานยาวนานค่ะ ส่วนแบตเตอรี่ของ solarship รุ่นนี้นะคะ จะเป็นแบตเตอรี่ที่ใช้กับโทรศัพท์มือถือ ความพิเศษของมันคือบางไม่เทอะทะค่ะ ตัวรุ่น 50 วัตต์จะมีแบตเตอรี่อยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์100 วัตต์จะมีแบตเตอรี่อยู่ที่ 10,000 มิลลิแอมป์และตัว 200 วัตต์จะมีแบตเตอรี่อยู่ที่ 20,000 มิลลิแอมป์ค่ะ ทีนี้ทุกคนก็เห็นข้อดีของโคมไฟ floodlight รุ่นนี้กันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าใครสนใจเรามีให้เลือกด้วยกัน 3 วัตต์ก็คือรุ่น 50 วัตต์มีค่าความสว่าง 500 ลูเมน ราคาจะอยู่ที่ 1,300 บาท รุ่น 100 วัตต์มีค่าความสว่าง 1,000 ลูเมน ราคาจะอยู่ที่ 1,700 บาท และรุ่น 200 วัตต์มีค่าความสว่าง 2,000 ลูเมน ราคาจะอยู่ที่ 2,350 บาท ทั้ง 3 รุ่นใช้งานได้ 30,000 ชั่วโมง และกระจายแสงได้กว้างถึง 90 องศา
ไม่ต้องจ่ายค่าไฟ ไม่ต้องเดินสายไฟ สว่างนานตลอดคืน
ถ้าหากว่าใครสนใจสามารถสั่งผ่านออนไลน์ Lazada Shopee NocNoc ของ SL Lighting หรือ Line Official SL Lighting และเว็บไซต์ www.sllighting.co.th ได้ค่ะ และยังสามารถหาซื้อได้ง่ายตามร้านค้าร้านไฟฟ้าที่มีโลโก้สัญลักษณ์แบบนี้ หรือถ้าใครสะดวกและอยากชมสินค้าตัวอื่นของ SL สามารถ walk in เข้ามาชมที่โชว์รูมตามที่อยู่นี้ได้เลยค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อติดตามคอนเทนต์อื่น ๆ ของ SL Lighting คลิปหน้าเราจะมาเจอกับใคร และคอนเทนต์แบบไหน รอติดตามชมได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ หรือว่าถ้าใครสะดวกเสียง